หลุดข้อมูล OPPO Reno ห้า อีกรุ่น รองรับชาร์จไว สามสิบ วัตต์ คาดเป็นรุ่น LITE ห้า จี หลุดข้อมูล OPPO Reno ห้า อีกรุ่น รองรับชาร์จไว สามสิบ วัตต์ คาดเป็นรุ่น LITE ห้า จี เมื่อเดือนที่ผ่านมา OPPO ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนตระกูล Reno ห้า Series อย่างเป็นทางการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยมี สอง รุ่นด้วยกันครับ แต่ล่าสุดครับทาง ที ซี ได้มีการรับรองสมาร์ทโฟน Reno ตัวใหม่อีกเวอร์ชันที่รองรับชาร์จไว VOOC สามสิบ วัตต์ โดยทาง ที ซี ได้รับรองสมาร์ทโฟนที่มีรหัส พี อี แอล เอ็ม ศูนย์ ศูนย์ ที่คาดว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่น Reno ห้า Lite ห้า จี ครับ จากข้อมูลนี้แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของทาง Oppo ที่จะขยายแบรนด์ Reno ห้า ให้ตอบโจทย์ทุกกลุ่มราคาเลยนั่นเองครับ โดยสมาร์ทโฟนรุ่นนี้น่าจะรองรับเทคโนโลยีชาร์จไวแบบ VOOC สี่จุดศูนย์ เพราะมีอะแดปเตอร์ชาร์จแบบ วี ซี ห้า หก เอช เอ ซี เอช ด้วยครับ ส่วนสเปคที่เหลือยังไม่มีการเผยออกมานะครับ แต่คาดว่าจะใช้ชิป Dimensity ของทาง MediaTek ที่อาจจะรองรับ ห้า จี และอาจให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัว ที่มีทั้งกล้องตัวหลัก กล้อง ultra wide กล้อง depth และกล้อง macro อีกด้วยครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปล่ะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT Fast จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ